ดำแล้วดำแล้ว
โอ้จอชีวิตแหลกมาก
ตีไปตาย
แหลกด้วยจะเอาตัวเดินออกนอกบ้าน
จอหลักแต่ไม่แหลกเลยแต่จอชีวิตเนี่ย ตัด
ไม่มีตัวคน
นี่หลับในดงคนนึงอ่ะ มิสเตอร์เซ็กหลับไปแล้วเพื่อนปัดให้หน่อย ไหมข้างหลัง
เป็นแม่เซิร์ฟโลกีเขาบักแรงบ้านแตกเลยเซิร์ฟคอที่เย็นแม่บักคือยัดกันไปยัดกันมาไม่จบ
ลง
ทีนี้กูเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้
หน้าบ้านเยอะไหมพี่
บอมซ่อมเนี่ย
รับซ่อมแป๊บนึงครับ
อ่ะวาไปแล้ววา
แล้ว
มันเข้าแล้วนะ
แม็กแกแลนแม็ก
แกอยู่
แกอยู่
ได้แล้ว
ได้แล้วไม่มีแล้ว
โอ้โดนตัดว่ะเคมิส
ยาหนึ่งตัว
เพื่อนหลับในดงเพื่อนหลับในดงติ๊กมาหลับ
เมาหายเหี้ยเมาอยู่ไหนวะเนี่ย
นานแล้วเนี่ยสองตัวในดงเนี่ยต่อยหน่อยครับ
มันจะไม่ได้เล่นบอกว่า
อื่นก็มี
หน้าบ้านพอ
ไหนในโซนพี่ไหนในโซน
สวยยื้อไว้ยื้อไว้เพื่อนเราตีอยู่
บักไหล
แลนออกแล้ว
โอเคแกอยู่
ยังอยู่อ่ะ
มีอยู่ปะ
มีหน้าบ้าน
แกอยู่
กลางอะตรงไหนอ่ะ
กลางนะครับ
ไปยัง
โอ้ยสัตว์จอกูจะพัง
ดงในดงในดงตัวนึง
หาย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 
อันนี้แหละเขาเรียกว่ามหาสงครามไอ้เพื่อนนาทีหลับสนใจนาทีหน่อยนาทีหลับเลย
มันเยอะมันเยอะ
สวยคิตตี้ตัวนึงคิตตี้ตัวนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยบองสดที่มันยังไม่ตายเหรอวะตายยังไงแม็ก
ปักนะ
คือเนี่ยมันตี
ปัดน้อย หน้าวับหน้าวับปัดหน่อย
แม็กไม่
หน้าวับไหนแข่งมีปัดหน่อย
จอสองก็หายแหลกแล้ว
เช็คเกมเช็คอะไรด้วยนะ
เฮ้ยของแตกกลับมาซ่อมหมดนะเปิดวาร์ปไปอยู่
ผมว่าเกมจะหมดผมมีไปคาซ่ากันเลย ผมคาซ่านะ
ไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะกูไปเล่นนักชีวิตได้ป่ะ
ประมาณดิก็ดีอ่ะ
เดี๋ยวขอเดินนักชีวิตมาเครื่องก่อน
เฮ้ย มันมีคนเฝ้าหินใช่ไหมอ่ะระวังโลกนะ ระวังโลกมันบักโลกได้บักเยอะที่หายเซิร์ฟเกียร์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวบัก
อีกอนาคตก็ต้องไปกันกันที่หินแล้วล่ะ
เนี่ยที่เราไอ้บางเอากลางไป
อะไรนะเป้
ที่เราใครอยู่ย่อนสี่
ที่เราเหรอไม่รู้เหมือนกัน
บัฟต้องบัฟต้อง บัฟต้องครับบัฟต้อง
ไอ้เชี่ยวหน้าบ้านเลย
บัฟแล้ว
เยอะจัดเหรอ
ก็ดี
คนมันเยอะจัดมาแล้วมาแล้ว
วับซ่อมให้เขาหน่อย
วับแล้ววับแล้ว
มันเข้าพร้อมกันนะ
กูด้วยนะแลนอ่ะ
รวมหน้าวา
แล้วแล้ว
แล้ว
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยเราใช้บัตรโบอ่ะหรอ
กดแล้วมันไม่ไปอ่ะหน้าจอมันไปแล้ว
รีบไปซ่อมเลยพี่
มือเปล่าโบ
เปิดวาร์ป
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
เพลินเลยเว้ยดูดาบตัวเองด้วย
วาร์ปแล้ว
ใครแตกไปซ่อม
ใส่โกเลมไว้ให้หมดอ่ะใส่โกเลมไว้ให้หมดไม่ต้องเอา damage
ลงบนสองตัว
ในดงในดงโอเค
น้องวอลนี่มันมาก